ประเทศไทยมีจำนวนของตรอทั้งหมด สามพันหกร้อยหกสิบหก แห่ง และมีการเพิ่มขึ้นในทุกปี แล้วท่านยังทำแบบนี้อยู่ไหม การออกใบเสร็จด้วยการเขียนมือ ทำรายรับรายจ่ายด้วยตัวเอง การรวบรวมยอดค้างจ่ายด้วยการจด ต้องคอยเช็คกับพนักงานเรื่องเงินสดรายวัน บางวันตรง บางวันไม่ตรง ใช้ระยะเวลานานในการสอนพนักงานใหม่ การนำภาษีส่งขนส่ง โดยการค่อยๆดูทีละคัน อีกทั้งการขาดดูการดูแลลูกค้าเก่า และสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าใหม่ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ จัดการเงินสดรายวัน กำหนดชนิดของรายการแล้วก็จำนวนเงินได้อย่างชัดเจนว่าวันนี้ทำอะไร และจำนวนเงินเท่าไหร่ ตรวจสอบยอดเงินสดรายวันได้ และสามารถที่จะดูย้อนหลังกลับไปได้ว่าแต่ละวันทำอะไรไปบ้าง สามารถเรียกดูรายการยอดค้างจ่ายทั้งหมดหรือว่ารายคันได้ การออกใบเสร็จไม่ต้องกังวลว่าจะออกผิดประเภท ระบบสามารถที่จะออกใบเสร็จได้ทุกประเภทของรถที่มีในประเทศไทย และสามารถที่จะออกบิลใบเสร็จให้กับลูกค้าได้ทันที กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้ระบบลดความผิดพลาดของการออกใบเสร็จ แล้วก็ลดเวลาการทำงาน ทำให้รับปริมาณรถได้มากขึ้น เพิ่มยอดขายให้กับตรอได้มากขึ้น มาฟังเสียงจากคนที่ใช้งานจริงกัน คุณแคท พนักงานตรอเบสสอง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม
ถ้าถ้าถ้า ถ้าไม่เป็นระบบมันจะถ้าเป็นการเขียนบิลจะยากยุ่งยากตรงที่ออกพรบค่ะมันจะคิดบวกลบพรบมันจะยุ่งยากไปนิดนึง
เออ เออ อืม ว่ามีหลายรถหลายแบบ
แล้วก็ใช่ค่ะแล้วแล้วก็ภาษีก็คือสมมุติว่ามีภาษีย้อนหลังแล้วก็จะมาบวกลบ
อืม
ค่าปรับ
อืมอืม
ที่ต่อล่าช้าอย่างนี้นะแล้วก็จะมาบวก
ก็จะ จะยากเนอะไม่ใช่
ใช่ค่ะถ้าเป็นออกบิลใบเสร็จเขียนบิลใบเสร็จเองแล้วถ้าระบบมันก็เขาก็คำนวณให้เลยมันก็ง่ายขึ้นมาอีก
ครับ อืม
คุณเครือฟ้า พนักงานตรอเบสสอง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม
ถ้าพูดถึงความรู้สึกเนาะความรู้สึกเวลาทำตื่นขึ้นมาทำงานเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกในการทำงานที่ไม่เหมือนกันเนี่ยเวลาที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราต้องมาใช้ต้องมาใช้ตัวนี้หรือว่าตื่นขึ้นมาแล้วต้องมาเขียนเนี่ยต้องชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ชอบใช้ระบบมากกว่าค่ะ เพราะว่าเขียนหนึ่งแหละตัวหนังสือไม่สวย
เออใช่ปะ
เวลาอ่านคนอ่านก็อาจจะอ่าน
<chuckles>
อาจจะเป็นมอม้าหรือเป็นเป็นบอยไม้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราเขียนตัวหนังสือไม่สวยใช่ไหมคะ
อืมอืมคน
ลายมือไม่สวยมันก็ไม่น่าเขียน
อืมอืมคน
มันใช้ระบบมันจะดีกว่า
คนอ่านก็อ่านยากเนาะ
แล้วมันก็จะละเอียดกว่าด้วย
โอเค
รวดเร็วในการใช้ด้วยค่ะ
โอเคนะ
แล้วเรื่องสรุปรายวันแต่ละวันเนี่ยอ่าปกติ
อ๋อ
เราใช้เวลาทำนานไหมหรือกับอันใหม่มันช่วยเราไหมว่าตอนนี้เงินมันตรงไม่ตรงที่จะต้องส่งอะไรเงี้ยไม่รู้จะถาม
มันมันก็มันก็สะดวกกว่าที่ใช้มือค่ะเพราะว่าก่อนตอนที่เราเขียนบิลใช้มือแล้วก็ได้นับเองแล้วก็เขียนเป็นยอดเองใช่ไหมคะก็คือแบงค์พันมีเท่าไหร่ก็เขียนแค่นั้นแต่ว่าทีนี้อันนี้มันมีระบบเข้ามาเราแค่แค่นับแล้วก็คีย์ลงเพื่อจะแจ้งให้เพื่อให้เจ้าของเพื่อเถ้าแก่มาดูทีหลัง อย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าเป็นปกติถ้าเป็นเขียนบิลก็จะได้มานับนับเป็นเป็นรายละเอียดเขียนให้
บางที่ก็เขียน
ให้เถ้าแก่เป็นวันเป็นวัน
บางบางทีก็เขียนไม่ถูก <laughs> ถ้าระบบมันจะถูกกว่ามันจะเป๊ะกว่า
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเราใช้ระบบนะกับระบบคำนวณให้มันจะเป๊ะกว่าใช่ไหมคะแต่แต่ถ้าเรามาคำนวณด้วยเครื่องคิดเลขบางทีอาจจะกด
ปัดปัดผิดปัดถูกนะ
ใช่ค่ะเลขแปดเป็นเลขหกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคครับ
มันมันจะไม่ละเอียด
คุณเบสและคุณแอม พนักงานตรอเบส คาร์แคร์ อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม
เข้ามาเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าเก่าเขาก็สามารถที่จะออกใบเสร็จได้เลย
ได้ใช่ค่ะ
ออกใบเสร็จได้เลย
เพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่แล้ว
ลูกค้าใหม่เนี่ย มีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมต่อวัน หรือมากกว่า
ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
คือสมมติว่าสิบคันเนี่ยจะเป็นลูกค้าใหม่สามคันไหมหรือว่าเป็นเป็นเจ็ดคัน
ก็ประมาณประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ประมาณสามคันอยู่ ก็เท่ากับว่าคนใหม่เข้ามาเนี่ยก็ทำงานได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะเราออกไปเสร็จ
ใช่
เพราะต้องพิมพ์ทุกอย่าง
ก็ต้องพิมพ์
รู้สึกว่าเราใช้เวลาน้อยลงหรือเปล่าในการทำงานต่อวัน
ใช่ค่ะใช้เวลาน้อยลง
ถ้าถ้าเทียบกับเขียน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 มือเทียบใช้เวลาน้อยลง มันวันหนึ่งรู้สึกว่าเรา
ก็มันก็เร็วขึ้น
มันเร็วขึ้นนะคะ
คิดว่าเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
ทำงานเราเรามี
ถ้าคุณพร้อมกว่า คุณก็ไปได้ไกลกว่า